สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคันนี้เลยนะ เป็น TOYOTA REVO นะคะ คันนี้เป็นกระบะแคปนะคะ รุ่น PRERUNNER นะ แล้วก็ที่สำคัญเกียร์AUTO ด้วยนะคะ คันนี้เป็นสีขาวนะคะ สวยมากๆเลย ไฟหน้านะเป็นแบบ LED นะคะเดี๋ยวดูล้อแม็กกันก่อน ล้อแม็กจะได้แบบนี้เลยนะคะ เป็นกระบะแคปนะเดี๋ยวเราไปดูภายในกัน ด้านในนะคะ เป็นกระจกแบบปรับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยมัลตินะคะ ส่วนไมล์พี่คนนี้วิ่งมาอยู่ที่ 23,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ร้านเราไมล์แท้ไมล์จริงแน่นอน แล้วก็แอร์เย็นด้วยคันนี้ เกียร์AUTOนะคะที่สำคัญเลย คันนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะสวยสภาพใหม่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูแคปด้านหลัง เปิดแบบนี้เลย ในส่วนของที่นั่งด้านหลังนะคะ จะเป็นเบาะหนังให้นะ พื้นที่กว้างขวางเลยนะคะ สะดวกสบาย ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เข้ามาได้ที่สหยานยนต์รัตนธิเบศร์นะคะ ตั้งอยู่กับ ติดกับถนนใหญ่เลย เปิดทุกวันเลยนะคะ ติดกับถนนใหญ่เลย แล้วก็ติดกับ MRT สายสีม่วงด้วย สถานีบางกระสอทางออกที่1นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรถกันต่อเลยเดี๋ยวให้ดูช่วงล่างกันก่อน ซื้อรถจากร้านเรานะคะ อุปกรณ์ครบนะคะ แล้วก็ยางอะไหล่เราครบให้เลยนะ ลูกค้าสนใจที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ถ้าสนใจก็คือเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลย ในส่วนนี้เราไม่มีค่าใช้จ่ายไม่คิดค่าบริการนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ TOYOTA REVO คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.4 Entry นะคะ เครื่องยนต์เรารับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีไฟไหม้ ไม่มีน้ำท่วมนะ ร้านเรานะคะ ระบุในสัญญาให้ชัดเจน มีใบสคบนะคะ คุ้มครองผู้บริโภคให้ด้วยนะ มีให้ทุกคันเลย และที่สำคัญนะคะ ราคา คันนี้นะ ราคาอยู่ที่ 579,000 บาทนะคะ ราคาอยู่ที่ 579,000 บาทนะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ หารถไว้ใช้งานนะ แนะนำเลยนะคะ คันนี้คุ้มค่ามากๆเลยถ้าเกิดว่าใครสนใจติดต่อเบอร์โทรหน้าเพจได้เลยนะคะ หรือว่าจะทัก inbox เข้ามาก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ